กราบสวัสดี สวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้เอี้ยง Channel แล้วก็ อาจารย์แหล่ครับพี่น้อง FC หายไปจนเจอพุ่นละพี่น้อง FC หลังหวยออก กับว่าได้ลงแนวทางให้ฝากตอนพี่น้อง FC งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 กับว่าท่านได้ลงแนวทางเลยครับพี่น้อง FC เนาะ ก็ยากพี่น้อง <coughs> ยากหลายสิ่งหลายอย่างครับพี่น้อง FC เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนี่ยแล้วก็ เกษตรกรเนาะพี่น้อง FC ก็ ยามนี้ก็แม่นยามเกี่ยวข้าวกู้ข้าวค้นข้าวสำหรับพี่น้อง FC แล้วก็เลยบ่ได้ลงแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC เลย ว่ารูปแบบแนวทางความฝัน FC เพิ่นก็ถ่ายอยู่เมื่อวานนี่ก็เห็นโทรหามาหาหลายสายอยู่ครับพี่น้อง FC ว่าแอดเป็นหยังคือบ่ลงแนวทางให้แน่ ก็พอดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านก็สิมาบอกแนวทางความฝัน ไอ้พี่น้อง FC ไปพิจารณา งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 รูปแบบแนวทางความฝัน ไปพิจารณาเอาพี่น้อง FC แนวทางความฝัน กะงวดที่ผ่านมา กะพลาดพี่น้องพลาดไปหมดกวนเขามันนี่เดือนนี้มันนี่หลายงวดเลยได้พี่น้อง FC แต่ว่าพี่น้อง FC ก็ยัง ยึดยันๆอยู่เนาะ ช่วงที่ว่ามันเดือนดีๆพี่น้อง FC ก็ว่าโอ้ยบ่ได้เอาดอกแอดว่าซั่น ช่วงมันสะดุดงวดที่ผ่านมาพระเจ้าโฮมตึมใส่มันละสะดุด วันนี้ครับพี่น้อง FC ทุกท่านความฝัน ฝันว่าจังซี่พี่น้อง ช่วงตองวัด ช่วงตองวัด แอดฝันเลยดิช่วงตองวัดนั่นแต่ว่าแอดบ่ได้มาลงแนวทางให้พี่น้อง FC ซื่อๆมานี่ <coughs> แอดเองนะฝันว่าจังซี่พี่น้อง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้องเด้อเป็นความเชื่อส่วนบุคคล สิบอกสู่ฟังแต่เด้ แอดเองนะฝันว่าจะสิพี่น้องฝันว่า อีปูน่ะ ถืองูมาสองตัว ถืองูมาสองตัว ยกงูขึ้นนะพี่น้อง FC งูน่ะมันกัดเจ้าของ งูน่ะมันกัดรับตัวเจ้าของ ง้อหัวมาหัวมันน่ะมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆเลขหกอะพี่น้อง ขึ้นมาสองตัว ก็สิแล้วนะมึงเบิ่งมันกัดกันแล้ววะอยู่ซื่อมันก็กัดเจ้าของระวังสินะ งูนะ เอ๊ะเดี๋ยวเรียกมันตีหน้าทางแบบ หกมาแล้วล่ะเรียกว่านี่นะ แต่ว่ากระถายอีก ถ่ายเพื่อความแน่ใจสินะพี่น้อง FC กับจังสีลงแนวทางให้พี่น้อง FC ตอนแล้วรอบแรกน่ะผู้ให้มานั่น แอดเองตีแนวทางเนี่ยไปขึ้นมาเป็นหกแล้ว บัดนี้ บาง 2-3 มื้อที่ผ่านมาหลังมันในวันผ่านนั่นนะ แอดเองละฝันมาจะสีพี่น้อง แอดเองว่าฝันพญเตีย พญเตียที่เราตายเมื่อเมื่อกี้เนี่ย เรากลับมาสั่นให้โลกพี่น้อง กลับมาสั่นให้โล สั่นกิ้ง <coughs> ในความฝันนะ แอดละไปยืนเบิง ในความฝันน่ะ ไปยืนเบิงเขาเล่นไฮโลกัน ก็ละสั่นมายามได้ก็มีตาจะหก กิ้งลิงกิ้งลิงกิ้งลิงมา <coughs> สั่นเก๊กขึ้นมายามได้ก็ออกแต่630สั่นกิ้งลิงยามได้ออกมาก็630หรือพระบันนั้นนะ แล้วในความฝันกันเลยว่าเอ้ยพ่อใหญ่นี่โกงวะ โกงบ่สังเกตในความฝันนะ พ่อใหญ่ฮัลโหลเจ้าคือออกแต่ตัวเก่าแท้จังดอก ฮัลโหลเจ้าคือออกแต่ตัวเก่า เพราะมันจะโกงตัวข่อยวะในความฝันได้ว่าแน่นี่นะ มันพวกเจ้าโกงตัวข่อยวะ เพราะว่าเราสั่นยำไหนมันออกจากตัวนี้นะพี่น้อง036 630อยู่ประมาณนี้สินะ ก็เลย มาฝากพี่น้อง FC แนวทางก็ว่า ลังเทีย มันมาออกวันนี้ไอ้สินะพี่น้อง วันนี้ ฝันพญเตียซันฮิโร่แล้วพี่น้อง FC ทุกท่านแอดเองแล้วมาฝัน ว่าสิพี่น้อง <coughs> ฝันว่าเขาเจ้าก้อยกุ้งสู้กิน ในความฝันเด้ กุ้งนี่เป็นแต่แซ่บแต่แซ่บพี่น้อง กุ้งน้อยนะ ขาวจนพูนอยู่ในกระสังเขาเจ้าน่ะ เขาเจ้าแล้วว่ากินอยู่บ่จันแหล้วในความฝันเนี่ย กินอยู่ครับท่านเนาะ เบิ่งกินเจ้ากินทุกข่อยจะพากันไปเฮ็ดไม่ให้กินบ่ซั่นแล้วว่า เขาเจ้าแล้วไปก้อยมาพี่น้อง เต้นดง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 เหมือนในกุ้งเนี่ยพี่น้อง FC เขาเจ้าใส่อันเขาเฮ็ดกุ้งเต้นเห็นไหมพี่น้องเขาเฮ็ดกุ้งเต้นเนาะ เฮ็ดกุ้งเต้นมันราคาจนพูนอยู่ในความฝัน กินแซ่บแซ่บปรากฏว่ากินนี่แซ่บครับพี่น้อง FC หลังจากที่มาฝันเกี่ยวกับตัวเลขแนวทาง306แล้ว มาฝันเกี่ยวว่าเจ้าของได้กิน ก้อยกุ้ง อันน่ะ บ่แม่นเลขมันเข้าหรอกพี่น้อง FC ก็เลยว่าจังซี่นะ ก็เลยหยุดไปเพียงแค่นี้พี่น้อง FC หยุดไปอยู่ตัวนี้ล่ะ แนวทางความฝันก็จะได้มาชุดเดียวแขนๆก็คือ306พี่น้องเด้อ306ตัดออกมามันจะได้ตัวไหนในแอด ตัดออกมามันก็จะเป็น30 60 36อันนั้นพี่น้อง FC เอา6ยังเมื่อนี้บ่แอด6มาอีกรอบนี้พี่น้อง FC รอบนี้มี6ครับพี่น้อง FC ผู้ใดซื้อเลขบ่ติด6บ่ได้เงินได้พี่น้อง FC แน่งวดเมื่อวานก็ว่านั่นนี่แหละเพิ่นเลยบ่ถือซ้ำซั่นสิว่าติ งวดนี้มาครับพี่น้อง FC งวดนี้มาแน่นอน6 3 0 3 0 6หมุนที่นี่ล่ะพี่น้อง FC ทุกท่านบ่ว่ามันเลขมันว่าหลายตัว ในความฝันน่ะพ่อใหญ่เตี้ย สั่นให้โลย่ำได้พี่น้อง FC ออกตายจะตัวเก่านี่แหละ ออกแต่306 630 036อยู่นี่แหละ ก็เลยว่าในความฝันเนี่ยก็เลยว่าพ่อใหญ่เตี้ยเนี่ย แล้วโกงไฮโล อ่ะนะ เลขฝันเลขพี่น้องฝันเนี่ย วันนี้ความฝันเนี่ยก็เลยว่าแล้วโอ้พ่อใหญ่นี่โกงไฮโลบ่พ่อใหญ่เจ้าโกงเจ้าข่อยบ่ไฮโลคือออกตายตัวเก่าหั่นเนาะ เฮ้ยบ่มีโกงดอกข่อยนั่นละว่าสิในความฝันน่ะ สั้นจะไหนมันออกสั้นละว่า สั้นย่ำใดมันออกจากสั้นเอาว่าสินะ ก็เลยพิจารณาแนวทางให้พี่น้อง FC ทุกท่านไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนเป็นเลขความฝัน ที่หมู่บ้านใน FC โทรมาสอบถามหลายหลายพี่น้องว่า อาจารย์จะลงแนวทางให้ไป เดี๋ยวแอดสิพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับว่ามันมีตัวใดแน่ หาโชคหาหมัน เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทาง เขาเจ้าก็ถ่าหลายเด้ ส่วนเลขซอง เลขซอง ลางคนก็ถามหา ลางคนก็ บ่ถามหาก็เลยว่ามือวันนี้หยุดไปก่อนพี่น้อง FC หยุดหวยซองไว้ก่อน ก็เลยเอาแต่เลขฝัน มาฝากตอนพี่น้อง FC และแอดสิพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับพี่น้องว่ามีตัวใดแน่เนาะ ก่อนจะจบคลิปนี้ครับพี่น้อง FC ท้ายๆคลิปเด้อพี่น้องไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับไป พี่น้องแนวทางนี่คือแนวทางครับพี่น้อง FC ทุกท่านรูปแบบแนวทาง <coughs> ออกมาลักษณะนั้นนี่แหละครับพี่น้อง FC ทุกท่านรูปแบบแนวทางความฝันของอาจารย์แหลงวันนี้306พี่น้อง FC ตัดออกมาแล้วเดี๋ยวตัวใดก็แอดบอกสู่ฟังดูตัดออกมาแล้วจะได้30 60 36พี่น้อง FC ได้แค่3คู่แค่นั้น วันนี้ส่งเลขบ่หลายตัวตัวละพี่น้อง FC 5โชค5มานตัวนี้30 60 36ผู้ใดมัก3ตัวพี่น้อง FC กลับไปพิจารณาเอา306แล้วสั้นตัวใดมันได้ออกแต่ตัวนี้นะในความฝันพี่น้อง FC สั้นตัวใดออกแต่ตัวนี้ ฝากไว้เป็นแนวทาง หาโชคหาหมานงวดวันที่1งวดวันที่16พฤศจิกายน2567ครับ โชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับพี่น้อง FC รูปแบบแนวทางของอาจารย์แหลงวันนี้ พี่น้อง FC ทุกท่านจะไปพิจารณาเอาทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางโชคหมานร่ำรวยเจอกันใหม่ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ